รยากาศที่กำลังน่าขนลุกแล้วก็มีเสียงครางธี่หยดธี่หยดนี่แหละ พี่ยักษ์เดินมา เอาลูกซองอัดเลย ผีขู่ด้วยเสียงเหรอ พี่ยักษ์นี่ของจริงค่ะเอาลูกซองไปกินซะ
พี่หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะที่ถอนถูก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมารีวิวธี่หยด 2023 ค่ะ ขอใช้ชื่อหัวข้อนะคะว่าเสียงเพรียกแห่งความหลอน เจอปืนลูกซองพี่ยักษ์เข้าไป รีวิวธี่หยด 2023
รอด้วย
จากเรื่องเล่ายอดนิยมในรายการ The Ghost Radio นะคะ ก็กลายมาเป็นภาพยนตร์ธี่หยด สำหรับเกาลัดนะคะ เกาลัดเนี่ยฟังต้นฉบับในรายการก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แต่ยังมีอีกหลายเรื่องเล่าที่ชอบมากกว่า แต่เมื่อธี่หยดเนี่ยถูกทำเป็นภาพยนตร์และลงสตรีม เกาลัดก็ไม่พลาดค่ะ
นี่ มองอะไรเหรอ
ธี่หยดนะคะ เขาก็จะเล่าถึงครอบครัวที่โดนคำสาป อาการป่วย เหตุการณ์ประหลาด และเสียงปริศนา ไปจนถึงการแก้ปัญหาและการสูญเสียค่ะ จากเรื่องเล่านะคะ ที่ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ เกาลัดเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ มันก็มีการตัดทอนบางอย่าง พร้อมกับเสริมบางเรื่อง เพื่อคงให้เป็นความภาพยนตร์มากกว่า เล่นตามบทที่เล่าจากรายการนั่นเอง และในหนังเรื่องธี่หยดนะคะ ก็มีหลายอย่างที่ต้องชม อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความเข้าใจในตัวเอง การสร้างธี่หยดเนี่ยเล่าแบบง่ายๆ ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้อง Special Effect เยอะ เน้นการ Mock up Make up และจังหวะ ส่วนนี้นะคะ หนังไทยเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะละเลย แล้วก็พยายามเล่าให้หวือหวา หรือว่าใส่เอฟเฟกต์มาเยอะๆ ซึ่งมันดูขัดและก็พยายามในสิ่งที่ไม่ใช่เกินไป ต่อมานะคะหนังนะคะเอาความเป็น Evil Dead ของแซมไรมี่ในปี 1978 มาถ่ายทอดใหม่ โดยใส่เรื่องราวของธี่หยดและยักษ์ แทนที่จะเป็นเรื่องราวของแอช ทั้งบรรยากาศ ความเดือดตัวเอก องค์ประกอบร่วม จังหวะ หรือแม้แต่การตัดสลับเล่าแอคชั่น สยองขวัญ แอคชั่น สยองขวัญ เรียกว่าส่วนนี้นะคะ ธี่หยดเนี่ยแทบจะถอดออกมาเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องที่สดกว่า และก็ความเข้าใจในคนไทยที่มีต่อหนังเรื่องธี่หยดมากกว่า ตอนแย้มผีเข้านะคะ ก็มีความถอดแบบมาจาก The Exorcist ที่ผีเนี่ยก็จะมีการปั่น มีการตวาด มีการนำเสนอรูปแบบผีเข้าที่เป็นสากลมากกว่าเป็นแบบไทยๆค่ะ จุดเด่นอีกอย่างของเรื่องนะคะ นั่นก็คือหยาดและแย้ม คือก่อนรัฐเนี่ยชอบนักแสดงทั้งสองคนมากค่ะ เล่นดีทั้งคู่ มีความน่ารักสวยแบบไทยธรรมชาติจริงๆ ทำให้เนื้อหาเนี่ยมันมีความอินมากขึ้น แล้วก็ทีมแต่งหน้าเนี่ยทำได้ดีด้วยค่ะ ส่วนพี่ใหญ่ยักษ์เนี่ยเกาลัดก็ชอบนะคะ คือเดือดดี ก็ถือลูกซองอัดๆ เราว่าลีออนน่ะแน่แล้วนะคะ ก็เจอพี่ยักษ์เข้าไปนะ ลีออนน่าจะมีชิดซ้าย ลักษณะของยักษ์นะคะ เขาจะมีความคล้ายหนังเรื่องที่อาร์โนเป็นพระเอกอะค่ะ ถือช็อตกันไปยิงกับผีใน End of Day อะ คือเรียกว่าไม่กลัว ศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ต้อง ลูกปืนอย่างเดียวคือคำตอบค่ะ ยักษ์หยาดและแย้มเนี่ยเกาลัดยกให้เลยนะว่ารับบทเรื่องนี้ได้ดูดีแล้วก็ดูน่าติดตามมากนะคะ
แย้มใช่ไหม เป็นไงบ้างลูก
เพลีย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
การเล่าเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นหนังผีแท้ๆ 100% เนี่ยเกาลัดว่า
ลูกแม่เย็น แค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น
ไม่นะเพราะว่ามันเป็นกึ่งๆ ถ้าเป็นภาษาเกมเนี่ยอาจจะบอกได้ว่ามัน
มีอะไรก็บอกตรงๆ แม่ถาม
เอางี้
คือ action horror ค่ะ
ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก
ที่ไม่ต้องหาเหตุผลหาปริศนาอะไรสักเท่าไหร่
ถ้าเจอคนที่ไม่รู้จัก ก็อย่าให้มันเข้าใกล้
เรื่องเนี่ยจะคลายปมไปทีละเปราะด้วยตัวเอง ทำให้ความรู้สึกลุ้นแล้วก็อยากมีส่วนร่วมเนี่ยน้อยลงไป เหมือนดูไปเจอผี ผีทำดี มีความน่ากลัว เจอพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ทำหล่อถือลูกซอง ไล่ยิงอย่างบ้าคลั่ง จบเหตุการณ์ แล้วก็วนลูปไปตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันนะยักษ์
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่
ทีนี้นะคะในส่วนของข้อเสียในมุมมองของเกาลัดค่ะ บทสนทนาเนี่ยอ่อนเกินไปนะคะ แทบจะไม่ได้ช่วยเรื่องเนื้อหาให้มีความหนักแน่น ดีที่ว่าเส้นเรื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนัก และตัวละครอย่างหยาดและแย้มเนี่ยก็แสดงออกด้วยสีหน้าและท่าทางได้มากกว่าการเล่าด้วยบทสนทนาค่ะ การย้อมสีภาพ การย้อมสีภาพนะคะมีความเดินตามหนังซีรีส์เกาหลีใหม่ๆ ให้มีภาพโทนอึนๆครึมๆ เลยทำให้บางจังหวะความน่ากลัวมันลดลงไป และสีของเลือดที่ติดตามเสื้อผ้าก็เลยดูปลอมไปด้วยนั่นเอง ความสัมพันธ์ของตัวละคร เรารู้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะคะว่าพวกเขาคือครอบครัวตัวยอค่ะ เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยกลับแสดงออกมาไม่ค่อยอินนะคะ ความรักความผูกพันในครอบครัวเนี่ยมันดู drop ลงไป อาจจะเป็นเพราะว่าบทสนทนาหรือซีนร่วมนะคะ ที่เน้นไปทางแก้ปัญหากับต่อสู้ ภาพความสัมพันธ์ของตัวละครในส่วนนี้เนี่ยเลยไม่ชัด เหมือนจับคนมาอยู่รวมกันในสถานการณ์มากกว่าครอบครัวที่ต้องสู้กับอะไรสักอย่างที่หาเหตุผลไม่เจอ ธี่หยดสำหรับเกาลัดนะคะก็คือดูสนุกเพลิน คือดูได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกร่วมอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็แอบมีอมยิ้มบ้างตอนผีกำลังบิ้ว ด้วยบรรยากาศที่กำลังน่าขนลุก แล้วก็มีเสียงคางธี่หยดธี่หยดนี่แหละ พี่ยักษ์เดินมา เอาลูกซองอัดเลย ผีขู่ด้วยเสียงเหรอ พี่ยักษ์นี่ของจริงค่ะ เอาลูกซองไปกินซะ สิ่งสุดท้ายที่หนังเรื่องธี่หยดสื่อนะ ในมุมที่ก่อละชอบก็น่าจะเป็นหนังผีไทยเรื่องเดียวนะ ที่ไม่พูดถึงกรรม บาปบุญคุณโทษ เหตุผลทางศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง คือมีเพียงอย่างเดียวที่จะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาคำสาปนี้คือสติกับปืนลูกซองของพี่ยักษ์ค่ะ เชื่อไหมว่าการเล่าอ้อมๆแบบนี้เนี่ยมันก็ตรงกับอีกหนึ่งแก่นของศาสนานะ มันก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง
สนุกชิบหาย
ธี่หยดรีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกเนี่ยให้9เต็ม10นะ สำหรับเกาลัดว่าสนุกค่ะ น่ากลัวตอนผีมา เฮฮาตอนที่พี่ยักษ์ออกไปไล่ เนื้อหาเนี่ยให้ 8 เต็ม 10 จริงๆเนื้อหาเนี่ยเรื่องเล่าในรายการ The Ghost Radio เนี่ยมันจะมีความอึมครึม มีปริศนา แล้วก็น่าติดตามมากกว่า การแปลงเป็นฉบับภาพยนตร์ เพราะเราอะจินตนาการไปเอง แล้วก็รอฟังตามจังหวะที่ผู้เล่าเล่า พอมันเปลี่ยนสารกลายเป็นหนังเนี่ย มันก็ทำให้เนื้อเรื่องในส่วนความสงสัยมันอาจจะบางลงไป เพราะว่าภาพเนี่ยมันช่วยเฉลยชัดๆตลอดเวลานั่นเอง การเล่าเรื่องเนี่ยให้ 8 เต็ม 10 เล่าสนุกนะคะ ไม่ต้องอะไรมาก ผีมาพี่ยักษ์กับลูกซองเท่านั้นเองค่ะ การเล่าแบบนี้เนี่ยเหวี่ยงดีไม่มีพัก จนสนุก แต่มันทำให้เนื้อหาในองค์ประกอบร่วมเนี่ยหล่นหายไป จนมองไม่เห็นประเด็นของเรื่องในด้านอื่นๆเลยค่ะ ภาพเนี่ยให้ 8 เต็ม 10 องค์ประกอบภาพเนี่ยมันคุ้นตาไปหมด เหมือนเอาหนังผีฝรั่งหลายๆเรื่องเนี่ยมาประกอบใหม่ ใส่ความเป็นไทยลงไปแค่นั้นค่ะ การย้อมสีภาพบางฉากเนี่ยมันทำให้ดูแปลกตา แล้วก็เลือดที่อยู่บนเสื้อแย้มหลายฉากเนี่ยเหมือนแย้มเนี่ยสำลักน้ำยาอุทัยมากกว่านั่นเอง อื่นๆเนี่ยก็ให้ 10 เต็ม 10 นะ เกาลัดเนี่ยจะชื่นชมหยาดกับแย้มเป็นพิเศษนะคะ เรียกว่าเอาใจเกาลัดไปด้วยเลยอะทั้งสองคนเนี่ยคือเขาสวยในแบบของตัวเองอะที่ไม่ได้เหมือนแบบตามสมัยพิมพ์นิยมนะคะ แถมหน้าตาดูแบบธรรมชาติแล้วก็เล่นดีอะถึงแม้บทของหยาดเนี่ยมันถูกกดให้ด้อยลงไป ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงไฟนะ แต่ในบริบทครอบครัวของคนจีนในหนังไทยเนี่ยยังไงพี่ใหญ่เป็นผู้ชายนะคะ ก็ต้องมีบทบาทมากกว่านั่นเอง แย้มเนี่ยเล่นดีมากนะคะ ทั้งตอนธรรมดาแล้วก็ตอนผีเข้าค่ะ พระในบ้านเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ตีจูเอียะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปล่อยให้ผีมาทำร้ายคนในบ้านได้ถึงห้องนอนนะ อันนี้งงมากเลย โดยรวมเนี่ยให้ 8 เต็ม 10 นะคะ เดือดเยอะหลอนน้อย ดูสนุกไม่น่ากลัวมาก ถ้าบอกว่านี่เป็นหนังแอคชั่นเนี่ย เกาลัดก็ว่าใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ